สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะ ก็อัดไปรอบนึงแล้วนะคะ พอดีคลิปมันเด้งมันเด้งขึ้นมาเนาะสงสัยเมมเต็มนะคะ พี่น้องจ๋า ก็มาสรุปกันต่อนะคะของวันที่ห้านะคะ ก็ให้เด่นสองไป สองไม่มาสักแอเลยนะคะ พี่น้องต้องขอโทษขออภัยนะคะสำหรับเด่นสองเนาะ ก็มาเด่นห้านะคะ มาอยู่นะคะสำหรับรอบปกติเข้าห้าหนึ่งตัวตัวชอบเลยนะคะห้าหนึ่งตรงๆเนาะ ตัววิ่งมาตัวเด่นมานะคะ ก็ สำหรับเก้าสามไปสูตรเม็ดเดียวนะคะ หนึ่งสี่ตัววิ่งสองเด้งสามเด้งเลยนะคะ น่าจะเอาหนึ่งปัดหนึ่งไปเป็นตัวตัวเด่นเนาะพี่น้อง อุ้ยเสียดายมากๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋าก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะก่อนที่จะไปรับชมของวันที่หกนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ก็สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรคำนวณตัวเลขตามกำลังรายวันนะคะ อาจมีเข้าและมีหลุดเนาะ พี่น้อง ถ้าเข้าก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ไปตามต่อกันนะคะสำหรับ วันที่หกนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่หก เดือนสี่ปีหกสี่นะคะ แนวทาง ฮานอย สามนอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ สูตรวัดใจนะคะ แอดเพียรชาแนลเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดไลค์กดเลิฟกดติดตามกดให้ด้วยนะคะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สูตรวัดใจนะคะให้เด่นเจ็ดและสี่นะคะ วิ่งหนึ่งและศูนย์นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ และเจ็ดแปดนะคะ สำหรับสี่นะคะสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่แปดนะคะอย่าลืมไปกลับจ้าพี่น้อง ทุกแนวทางต้องไปกลับนะคะ เด่นเจ็ดและเด่นสี่วิ่งหนึ่งและวิ่งศูนย์นะคะ ชอบนะคะพี่น้องเห็นต่างไม่ว่ากันนะคะชอบเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งพี่น้องวิ่งรูดไปได้ถึงเจ็ดเก้านะคะ ส่วนสี่ก็วิ่งบางทีแอดก็เจาะกระโดดไปนะคะพี่น้องจ๋าเจาะ คัดสรรมาแล้วอย่างดีนะคะพี่น้องจ๋า ก็แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณานะคะชอบเจ็ดสี่ด้วยนะคะ สี่ศูนย์ ชอบสี่หนึ่ง ชอบสี่ห้านะคะพี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้นะคะแคปหน้าจอไว้ได้นะคะแล้วไปขยายเอาเนาะถ้ามองไม่ชัดนะคะ ก็ขอกำลังใจนะคะกดไลค์กดเลิฟนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ เฮงเฮงรวยๆปังๆทุกๆวันนะคะคลิปนี้จบคลิปก่อน สวัสดีนะคะ